ลายมือที่มีสัญลักษณ์ Lucky M รวยได้แม้ไม่ได้ทำธุรกิจ ลายมือคู่นี้เป็นลายมือที่น่าสนใจท่านหนึ่งนะคะ เป็นลายมือของท่านสุภาพสตรีที่ทำงานประจำและมีรายได้หลายหมื่น สามารถที่จะซื้อที่ดินได้หลายที่หลายแปลง มีทรัพย์สมบัติที่มั่นคง เอาไว้ใช้ในยามบั้นปลาย เรามาดูกันนะคะว่าลายมือลักษณะแบบนี้แม้ไม่ได้ทำธุรกิจก็สามารถร่ำรวยได้ นั่นมีอิทธิพลมาจากอะไรกันบ้าง ไปชมการวิเคราะห์ลายมือกันได้เลยค่ะ หญิงดูมือซ้ายชายดูมือขวาว่าชะตาชีวิตถูกกำหนดมาว่าอย่างไร ในมือซ้ายสิ่งที่ชะตาชีวิตกำหนดมาในมือข้างซ้ายของผู้หญิง ในมือซ้ายมือนี้นะคะ เส้นชีวิตที่ยาวราบเรียบ มาจนถึงเกือบสุดส้นมือแล้วมีเส้นแยกออกมา อายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรงนะคะ เส้นดีไม่ขาด เส้นชีวิตดีและไม่ขาดแล้วยาว ชีวิตราบรื่น สุขภาพแข็งแรง อุบัติเหตุรุนแรงหนักๆนะคะ ถึงชะตาขาดไม่มี โคม่าก็ไม่มี ถ้าเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเยียวยารักษาหายได้ โรคภัยไข้เจ็บรุนแรงโคม่าหนักๆ โรคร้ายแรงไม่มีนะคะ ถ้าจะเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กน้อยรักษาหายได้ อายุยืนค่ะ เส้นชีวิตที่ยาวขนาดนี้เนี่ยอายุยืนยาวเกิน แปดสิบ ปีนะคะ แล้วก็บั้นปลายชีวิตก็จะมีความมั่นคงมีหลักมีฐานนะคะ เพราะว่าปลายเส้นมันแยกออกมาเป็นซ่อมนะคะ มีหลักมีฐานมีความมั่นคง มีอสังหาริมทรัพย์นะคะ และมีบุตรพึ่งพาได้ เส้นมันนี่ลายเยอะพอสมควร การเงินสะพัดคล่องตัว และสามารถที่จะสะสมทรัพย์สินเงินทอง เป็นมรดกเอาไว้ให้กับบุตรหลานบริวารได้ด้วยนะคะ อาจารย์เห็นว่ามีสัญลักษณ์ที่ดินเป็นแปลงๆเนี่ยหลายผืนหลายที่เลยนะคะ จะมีหลักทรัพย์ มีหลักมีฐานมีความมั่นคงนะคะ ที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หลายผืนหลายแปลงมีไว้นะคะ เป็นมรดกให้กับบุตรหลานบริวารได้ เส้นสมองยาวแต่มีเกาะอยู่เล็กน้อย เฉลียวฉลาด เป็นคนรอบคอบ สติปัญญาเฉียบแหลมวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน เพราะปลายเส้นใจแตกเป็นทางสอน แต่จะมีความเครียดนะคะ มีเกาะอยู่กินกินบริเวณอายุตั้งแต่ สามสิบ ไปจนถึง ห้าสิบ จึงมีความเครียดนะคะ มีความวิตกกังวล มีความวุ่นวายใจ มีเรื่องให้คิดให้ต้อง เครียดหลายๆอย่างทีเดียวเลยนะคะ ในช่วงนี้ไปจนถึงเกือบอายุห้าสิบเลยทีเดียว เป็นคนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีจินตนาการมีความเพ้อฝันนะคะ เส้นที่ย้อยลงมายังเนินจันทร์ เส้นใจ เส้นใจยาว ยาวไป ใกล้ๆกับเนินพฤหัส ก็ถือได้ว่าเส้นใจไม่ได้เสียหาย ก็จะมีความสุขในชีวิตคู่ชีวิตรักได้ เป็นคนมีความรับผิดชอบ แต่ก็ออกจะเอาแต่ใจตัวเองหรือว่า self-center นะคะ ยึดเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักสำคัญ ไม่ได้ลุ่มหลงมัวเมาทุ่มเทหรือเสียสละเพื่อคนอื่นหรือเพื่อความรักมากนักนะคะ ยึดเอาความรู้สึกนึกคิดความพึงพอใจ เอาอารมณ์ของตัวเองเป็นหลัก เส้นวาสนาผ่านที่ราบอังคารหรือที่ราบแห่งความลำบาก ไม่ว่าจะประกอบธุรกิจการงานใดนะคะ ก็มักจะเป็นงานที่หนักที่เหนื่อยที่ยากหรือที่ลำบากนะคะ แต่ก็มีความสามารถมีความเพียรพยายาม ประกอบกิจการงานธุรกิจให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะ แม้จะเหนื่อยยากลำบากก็ทำไปได้จนถึงบั้นปลายชีวิต และสามารถสะสมเป็นทรัพย์สินเงินทองนะคะ เป็น เอ่อ หลักทรัพย์ที่มีความมั่นคงในชีวิตตัวเองได้ และก็ยังมีเส้นพุธนะคะ คนที่มีเส้นพุธสามารถทำธุรกิจได้นะคะ มีดวงในเรื่องของการทำธุรกิจค้าขายนะคะ อาจจะทำได้หลายแขนงหลายสาขาด้วย พูดจาดีมีวาทศิลป์พูดเป็นเงินเป็นทองนะคะ เส้น V Victory นะคะ อยู่บนเนินอาทิตย์ มีเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองมีโชคลาภ ช่วงที่เรียกว่าเป็นช่วงรุ่งเรืองของชีวิตเนี่ย มีด้วยกันสองช่วงนะคะ จริงๆเนี่ยโชคดีรุ่งเรือง เส้นรุ่งเรืองเนี่ยมาตั้งแต่อายุ สิบแปด สิบเก้า ละ มาจนถึง สามสิบ นะคะ จาก แล้วก็มีอีกช่วงก็คืออีกอัน อีกเส้นหนึ่งก็คือตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ไปจนถึง สี่สิบ เอาเป็นว่าช่วงรุ่งเรืองของชีวิตเนี่ยนะคะ อยู่ในช่วง สิบแปด สิบเก้า ไปจนถึง สี่สิบ ปี เป็นช่วงที่มีพละกำลังนะคะ มีแรงในการทำมาหากิน มีความเฉลียวฉลาดนะคะ สติปัญญาในการที่จะทำมาหากินนะคะ ทำให้เกิดความมั่งคั่งให้กับตัวเองได้นะคะ เป็นช่วงที่ว่าเจริญรุ่งเรืองของชีวิต สี่เหลี่ยมที่อยู่บนที่ราบอังคาร ได้รับการปกป้องคุ้มครองจากเรื่องของความเหนื่อยยากลำบากนะคะ ถ้าชีวิตจะต้องเจอกับความเหนื่อยยากลำบาก ก็จะมีอะไรเข้ามาช่วยนะคะ ให้ไม่ต้องเหนื่อยยากลำบากเท่าไหร่นัก กากบาทกลางฝ่ามือเป็นคนมี sixth sense มีสัญชาตญาณมีสัมผัสที่หกมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำเป็นคนมีพระเกศคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายอุบัติเหตุและการสูญเสีย เส้น Ring of Solomon เป็นผู้มีจิตใจใฝ่ธรรมะสวดมนต์นั่งสมาธิมีโอกาสได้ฌานเป็นผู้มีปัญญาดีและเป็นคนที่สามารถที่จะเข้าอกเข้าใจในจิตใจหรือความทุกข์ความเศร้าของผู้อื่นได้ดีนะคะ บนเนินเสามีเส้นเสาก็จะส่งผลให้ บั้นปลายชีวิตมีหลักทรัพย์มีหลักมีฐานมีความมั่นคงนะคะในมือนี้มีเส้นอุปถัมภ์มีดวงคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีหลายเส้นทีเดียวเลยแต่ว่าเป็นเส้นสั้นๆดังนั้นก็ใครที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูสักพักก็ไปก็เปลี่ยนคนใหม่เข้ามาแต่ก็เป็นคนที่มีภาระที่จะต้องดูแลรับผิดชอบนะคะ บางครั้งก็มุทะลุดุดันยอมหักไม่ยอมงอโกรธ ใจร้อนโกรธง่ายไม่ค่อยมีเหตุผลนะคะในบางครั้งบางคราวแต่เส้น Family Line สวยนะคะ เส้น Family Line สวยก็จะเป็นคนที่มักจะ มีชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวที่ราบรื่นนะคะเข้าอกเข้าใจกันดีไม่ค่อยมีปากมีเสียงไม่ค่อยทะเลาะกันสักเท่าไหร่ราบรื่นดี บนเนินเนปจูน มีสามเหลี่ยมคนที่มีสามเหลี่ยมอยู่บนเนินเนปจูนนะคะจะมีโชคแบบฟลุกๆนะคะลาภลอยลาภจรโชคทางด้านการเสี่ยงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่มีโอกาสถูกรางวัลนะคะและในมือก็ยังมีสัญลักษณ์ Lucky M ด้วยเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ ในมือ Lucky M สวยนะคะเป็นสัญลักษณ์เศรษฐีเป็นรูปตัว M แบบนี้ Millionaire Money Lucky M นะคะคนที่มี Lucky M ก็จะมีโอกาสได้จับเงินล้านได้จับเงินก้อนใหญ่อาจจะจับหลายล้านก็ได้ในชีวิตนี้และอาจจะจับได้หลายครั้งก็ได้ในชีวิตนี้จะมาช่วงไหนก็ได้ในชีวิตนี้มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่นะในมือขวาของผู้หญิงหมายถึงบุญกรรมการกระทำที่ทำในปัจจุบันส่งผลต่อชะตาชีวิตในทุกวันนี้และอนาคต เส้นชีวิตที่ยาวโอบล้อมมาทางเนินสุขอายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรงนะคะโอ้อายุไขยืนยาวจนถึงแปดสิบหรือเกินแปดสิบเลยทีเดียวและบั้นปลายชีวิตนะคะก็ยังมีสัญลักษณ์รูปปลาส่งผลให้บั้นปลายชีวิตมีมีโชคดีมีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์มีทรัพย์มีสมบัตินะคะมีบุตรหลานบริวารคนในครอบครัวคอยดูแลในยามแก่เฒ่าชรามีเส้นบุตรพึ่งพาได้มีลูกดีนะคะกตัญญูพึ่งพาได้ในยามแก่เฒ่าและก็ยังจะมีสมบัติมีมรดกเก็บไว้ให้กับบุตรหลานบริวารด้วยนะคะ เส้นสมองตรง เป็นคนตรงไปตรงมารอบคอบ เฉลียวฉลาดนะคะ คิดแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง แต่ออกจะเป็นคนใจร้อนนะคะ เส้นใจแตกเป็นหางศรสติปัญญาเฉียบแหลมวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน เส้นใจสวยนะคะ ยาวมาลักษณะแบบนี้ก็จะ มี ความสุขนะคะ มีการคิดการตัดสินใจที่ดี มีความราบรื่นในชีวิตคู่ชีวิตรักได้นะคะ แต่ว่ายังไงก็เป็นคนที่เป็น self-center เอาความคิดของตัวเองเป็นหลักนะคะ เอาความพึงพอใจของตัวเองเป็นใหญ่ในการตัดสินใจนะคะ ไม่ได้ลุ่มหลงมัวเมาทุ่มเทหรือเสียสละเพื่อคนอื่นหรือเพื่อความรักมากนัก เส้น Ring of Solomon เป็นผู้มีจิตใจใฝ่ธรรมะ สวดมนต์นั่งสมาธิมีโอกาสได้ฌาน เป็นผู้มีปัญญาดีเส้นวาสนาผาดที่ลาภแห่งความลำบากนะคะ มาลักษณะแบบนี้ก็ถือได้ว่าไม่ว่าจะประกอบกิจการงานใดนะคะ อาชีพใดก็มักจะเหนื่อยยากหรือลำบาก แต่ก็มีความเพียรทำได้ยาวทำได้นาน ประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานหรือธุรกิจของตัวเองได้นะคะเส้นอาทิตย์ยาวทีเดียวถือว่าโชคดีนะคะ เป็นคนมีโชคนะคะ มักจะมีเงินมีทองมีโชคลาภ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือทางด้านการเงินเนี่ยเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ และก็ยังมีเส้นพุธดวงสามารถที่จะทำธุรกิจได้นะคะ เฉลียวฉลาดในเรื่องเงินเงินทองทองเจรจาดีมีวาทศิลป์พูดเป็นเงินเป็นทองนะคะ ทำมาค้าขายเก่ง เฉลียวฉลาดในเรื่องของการหาเงินในเรื่องของการทำธุรกิจ เส้นที่ออกจากเส้นสมองพุ่งขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นคนที่มี สติปัญญาที่ดีนะคะ ในเรื่องของการหาเงินหาทองเฉลียวฉลาดในเรื่องของการหาเงินหาทอง แล้วก็มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนมี sixth sense มีสัญชาตญาณ มีสัมผัสที่หก มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ เป็นคนมีพระเกศคุ้มครองนะคะ มีเส้นบุญเก่าบารมีเก่าส่งผลให้ทำอะไร ก็มักจะมีคนคอยช่วยเหลือให้สำเร็จได้โดยง่าย แล้วก็เป็นคนที่มีโชคลาภนะคะ เข้ามาแบบง่ายๆ เช่น ได้มรดกหรือได้โชคลาภลาภลอยลาภจรหรือโชคทางด้านการเสี่ยง มีเส้นเดินทางนะคะ เดินทางเก่งนะ เดินทางมีโอกาสได้เดินทางไปในต่างประเทศต่างแดนนะคะ ประเทศไกลๆด้วย อืม มีสามเหลี่ยมใหญ่เลย ดวงจะมีโชคแบบฟลุกๆนะคะ อาจจะได้เงินก้อนโตโชคก้อนใหญ่แบบบุญหล่นทับนะคะ อาจจะได้แบบได้ด้วยความพิศวาสมีคนให้นะคะ หรือได้เป็นมรดก หรือถูกหวยถูกลอตเตอรี่ โชคทางด้านการเสี่ยงก็ได้นะคะ เป็นคนมีโชคแบบไม่คาดฝันโชคแบบฟลุก แต่ว่าก็เป็นคนที่มีภาระนะคะที่จะต้องดูแลรับผิดชอบ มีเกณฑ์นะคะจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าน่าจะมีการแบบได้ย้ายที่อยู่อาศัยอะมาตั้งแต่อายุน้อยๆแล้วล่ะนะคะน่าจะก่อน สามสิบอะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะคะ อาจจะได้ไปต่างประเทศต่างแดนเพราะว่าก็มีเส้นเดินทางด้วยมีเส้นโยกย้ายด้วยนะคะได้ไปอยู่ในต่างประเทศต่างแดนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยแล้วก็จะมีอีกทีนึงตรงนี้นะคะก็หลัง เอ่อหลังอายุสี่สิบนะคะหลังอายุสี่สิบเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปอีกนะนะคะเกี่ยวข้องกับการเดินทางการโยกย้ายถิ่นฐานนะคะไปในต่างประเทศต่างแดน เอ่อเส้นฝอยๆให้ระมัดระวังนะคะว่า สุขภาพจะอ่อนแอลงในช่วงหลังวัยห้าสิบห้านะคะจะมีลักษณะของคนที่เหนื่อยง่ายนะคะสุขภาพอ่อนแอมีโรคภัยไข้เจ็บออดออดแอดแอดนะคะเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลเดี๋ยวต้องเอ่อเยียวยารักษากันเรื่อยๆนะคะมีมาเรื่อยๆหรือว่าจะมีความขลุกขลักยุ่งยากติดติดขัดขัดในช่วงบั้นปลายหลังวัยห้าสิบห้าเพราะว่าเส้นมันเริ่มแตกออกมาเป็นฝอยๆนะคะให้ดูแลระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะให้ดี เส้นมันนี่ลายมีนะคะการเงินสะพัดคล่องตัวพอสมควรนะคะ แล้วก็มีเส้นหลักฐานนะคะมีเส้นอสังหาริมทรัพย์ที่ดินหรือบ้านนะคะมีหลักมีฐานมีความมั่นคง มีหลักทรัพย์นะคะที่มั่นคงวอลลี่ไลน์ก็มีบ้างแต่ไม่มากนะคะมีความวิตกกังวลอยู่พอสมควรนะคะบางครั้งก็เป็นคนที่ใจร้อนวู่วามมุทะลุดุดันยอมหักไม่ยอมงอไม่บางครั้งก็ไม่ค่อยมีเหตุผลสักเท่าไหร่เส้น Family Line เนี่ยค่อนข้างขาดกระท่อนกระแท่นในมือข้างนี้ก็จะมีความวุ่นวายความขัดแย้งกันบ้างนะคะกับคู่ครองคนรักภายในครอบครัว เป็นคนที่มีร่องนิ้วกว้างสุรุ่ยสุร่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ จ่ายง่ายสายเปย์สุรุ่ยสุร่ายเก็บเงินเก็บทองไม่ค่อยอยู่ถ้าอย่างนั้นนะคะก็คงจะต้องเก็บเป็นทรัพย์สินนะคะเป็นอสังหาริมทรัพย์เป็นทองคำเป็นเรื่องของเอ่อสินทรัพย์ที่มันมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเวลาที่ถือครองไว้นานนะคะหรือจะเก็บในรูปแบบของการลงทุนนะคะหุ้นหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับที่มันเป็นมันจะทำให้เงินทองเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะคะเงินทองมันงอกเงยงอกงามต้องเก็บในลักษณะแบบนี้ถ้าเก็บเป็นเงินสดอาจจะใช้จ่ายนะคะรั่วไหลไปจนหมดนะคะ มีเส้นวงสุขก็จะเป็นคนที่รักสวยรักงามมีเสน่ห์เซนซิทีฟอ่อนไหวอารมณ์แปรปรวนง่าย ระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ในมือข้างขวาก็มีสัญลักษณ์ Lucky M สวยจริงๆมี Lucky M อ่ะสวยทั้งมือซ้ายมือขวาเลยนะคะดังนั้น มีโอกาสได้จับเงินล้านได้จับเงินก้อนใหญ่นะคะแต่ทีนี้จะเก็บอยู่ไหม ได้จับเงินก้อนใหญ่เงินสะพัดได้จับเงินก้อนโตแต่ ก็ใช้จ่ายเก่งเงินทองรั่วไหลมีคนช่วยใช้เงินนะคะอาจจะรั่วไหลในรูปแบบของเอ่อคนมาขอยืมหรือ ในความฟุ่มเฟือยจ่ายง่ายสายเปย์นะคะหรืออาจจะเป็นเอ่อของแตกของหักของพังเสียหายต้องเอาเงินไปซ่อมนั่นซ่อมนี่เยียวยารักษา เงินทองรั่วไหลนะคะ ดังนั้นก็ต้องเก็บในรูปแบบที่มันออกยากๆนะคะจะเก็บในรูปแบบของทรัพย์สินก็ได้อสังหาริมทรัพย์ก็ได้การลงทุนก็ได้นะคะเพราะถ้าอยู่เป็นตัวเงินสดเนี่ยรั่วไหลออกหมดนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมขุมทรัพย์อยู่ในมือก็เป็นสัญลักษณ์เศรษฐีทั้งคู่ นะคะสามารถที่จะทำให้เงินทุนก้อนเล็กๆมันเจริญเติบโตงอกงามออกดอกออกผลนะคะได้กำไรจากเงินทุนนะคะได้กำไรร่ำรวยได้นะคะจากการลงทุนทำธุรกิจหรือค้าขายหรือจะสามารถสะสมทรัพย์สินเงินทองให้เพิ่มพูนงอกงามนะคะเป็นทรัพย์ก้อนโตเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะเป็นทรัพย์สิน ที่มีมูลค่ามากก็ได้ร่ำรวยได้ในบั้นปลายนะคะเอาเป็นว่ามือทั้งมือซ้ายและมือขวามีสัญลักษณ์เศรษฐีนะคะ Lucky M สวยสามเหลี่ยมขุมทรัพย์มีก็มีโอกาสนะคะว่าในดวงชะตามีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนโตจับเงินก้อนใหญ่จับเงินล้านได้ร่ำรวยได้นะคะแต่ก็ต้องเก็บอยู่ด้วยเท่านั้นเองเพราะว่านิ้วนะคะร่องนิ้วกว้างหมดเลยทั้งสองนิ้วนะคะเงินทองรั่วไหลนะคะเก็บเงินเก็บทองไม่ค่อยอยู่ถึงแม้จะมีโอกาสได้มีเงินทองเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาอู้ฟู่นะคะแต่ก็จะเป็นประเภทอาจจะเข้ามือซ้ายออกมือขวาก็ได้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่จะ ให้ไม่ให้เงินทองมันรั่วไหลออกไปให้มันอยู่กับเรานานๆนะคะ
หากสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ อาจารย์มีแพ็กเกจนะคะ ลายมือพยากรณ์ค่าครู หกร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งแพ็กเกจนี้นะคะจะวิเคราะห์ลายมือทั้งซ้ายทั้งขวาคำทำนายจะออกมาในรูปของคลิปวิดีโอนะคะ แพ็กเกจที่สองก็จะเป็นการลายมือพยากรณ์บวกโหราศาสตร์การผูกดวงนะคะ ใช้วันเดือนปีเกิดในการผูกดวงเพื่อดูพื้นฐานดวง บวกกับการทำนายวิเคราะห์ลายมือทั้งซ้ายทั้งขวาคำทำนายจะออกมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอในการวิเคราะห์ลายมือหนึ่งคลิป และในรูปแบบของ ไฟล์ Word นะคะประมาณ ยี่สิบห้า หน้าในเรื่องของการผูกดวงดูพื้นฐานดวงค่ะ สามารถถามได้ ห้า คำถามนะคะสำหรับแพ็กเกจ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แพ็กเกจที่สามก็คือการเปิดไพ่ทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่นะคะ สามารถถามได้ ห้าคำถาม แล้วก็ครอบคลุมในการทำนายเนี่ย สามเดือน ค่าครู สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และถ้าหากสนใจแพ็กเกจไหนนะคะ ในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะแอดไลน์ คิว อาร์ Code นี้นะคะ เข้ามาเพื่อที่จะขอรายละเอียดในเรื่องของแพ็กเกจต่างๆในการดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ